30 30 30 10 คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน
ครับ ผมนายศักดิ์ชายพรหมแสงนะครับ บ้านนาดอกไม้ตำบลสามัคคีพัฒนานะครับ เพื่ออากาศหน่วย แปลงนี้ก็เป็นแปลงโคกหนองนา3ไร่นะครับ ที่ขุด ปี 2564 นะครับเดือนมีนานะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ ก่อนทำนา เพราะว่าในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ก็ปลูก ผักสวนครัวนะครับ กินได้ตลอดปีนะครับเหลือกินก็ขายนะครับ นี่เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์ที่ติดไว้ เวลากลางคืนมีแมลงไม้มา ชุมแล้วก็ให้เป็นอาหารปลานะครับ ตรงนี้ก็มีการเลี้ยง ปลานิล ปลาตะเพียนปลาเพาะ และปลาเข็ง ผสมผสานกันหลายอย่างครับ แล้วก็ ปลา คาร์ฟนะครับปลา สวยงาม ครับ ก็ได้การสนับสนุนจากทางพัฒนาชุมชนที่เอามาให้เลี้ยงครับ มีกบมีปลาดุก ทางนี้ก็ ครับแล้วก็นี่ก็เป็นฝรั่งนะครับ แล้วก็ มีต้นกล้วยกล้วยหอมนะครับ กล้วยน้ำว้า แล้วก็มีดอกกระเจียวด้วยนะครับ บนคะนานะครับ ดอกกระเจียว ตรงที่มันมีดอก ได้ปลูกไว้กินนะครับ เหลือกินแล้วก็ขายนะครับ เป็นรายได้เสริมของเกษตรกรเรา ครับนี่คือมีเป็นการปลูกป่าต่างระดับนะครับ ก็มีต้นสักทองนะครับ แล้วก็มีต้น ครับ ประดู่แล้วก็ตะไคร้ ข่านะครับ ผสมประสานกันนะครับ ทางนี้ก็เป็น กล้วย อันนี้เป็นกล้วย ไข่นะครับ กล้วยไข่ที่ปลูกใหม่นะครับ ตรงนั้นก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ตรงนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกนะครับ ก็ กำลัง เริ่มโตนะครับ ไอ้ ภูคันนาทองคำของเรา
โคกหนอง